เล่นเฮ็ดถุงปลาจ้า เฮ็ดยากยากเลยจ้า เพื่อสิได้กิน นี่ก็เมีย มื้อนี้ตาบ่อยู่ได้มื้อนี้ เฮ็ดผู้ เฮ็ดผู้เดียวได้มื้อนี้ ได้มาอีกแล้วปลาตอง ว่าน่ะเบิ่งดูพี่น้องกินหลายๆ ยากที่หยัง ก็สิเป็นสมได้นี่ บ่สนัดปานใดเด้เฮ็ด แหวปาน ตาบ่อยู่มื้อนี่ ธุระ ตามีธุระ แซ่ น้ำเข่าก่อนด้วยจ้า แช่น้ำ เข่าจักหน่อย มะขูด มะฟาก บ่สนัดปานใดเด้อทางแหวน สนัดแต่ทางเฮ็ด สม มีผู้แสะให้กับใครอยู่บ่มีผู้แสะให้มือ เช้ารับออเดอร์อยู่ เฮ็ดยาก
เฮ็ดโลด
เฮ็ดยากเนาะเอากับเมียเนาะ โอ้ย
อันแค่นี้ก็เด้อจ้าเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีก ว่าเป็นแบบใดส้มปลาตัวนี้ สวัสดีจ้า